สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่สวนโซนใหม่ค่ะ วันนี้นะคะเข้ามาทำบันไดนะคะนี่ค่ะด้านหลังตรงนี้นะคะ ตอนนี้ได้2ขั้นแล้วนะคะกำลังช่วยกันทำกับนัทนะคะ ตอนนี้นัทกำลังเอาดินไปขนไปทิ้งอยู่นะคะงั้นเดี๋ยวมาทำกันต่อนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพามาเดินดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บันไดใหม่ในสวนโซนใหม่นะคะ นี่ค่ะมี4ขั้นนะคะ ก็ใช้เวลาทำไม่นานมากนะคะ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ แต่ว่ากว่าจะออกมาดูได้นะคะ ต้องรอแดดลับก่อนนะคะ เพราะว่าร้อนมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็แดดลับไปแล้วนะคะ5โมงกว่าแล้วนะคะ เหมาะกับการเดินดูสวนมากเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะคะ ก็ตรงนี้นะคะเป็นโซนที่เข้าไปข้างบ้านนะคะ ก็มาหน้าบ้านได้นะคะ ถ้าเดินตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นข้างบ้านนะคะนี่ค่ะก็เป็นทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เป็นไม้หมอนเทียมนะคะ ก็ซื้อมา 8 ท่อนนะคะ แล้วก็ใช้หมดเลยนะคะ รอบนี้จะง่ายกว่ารอบที่แล้วนิดนึงนะคะ รอบที่แล้วก็สามีช่วยนะคะ รอบนี้นัดช่วยนะคะ ก็ ส่วนมากจะเป็นนัดที่ทำงานหนักนะคะ ก็คือขุดดินเยอะนะคะ เราก็จะคอยช่วยดูเฉยๆนะคะ แต่ว่าก็ออกมาสวยถูกใจแม่นะคะ ก็นี่ค่ะ ก็ตอนแรกเนี่ยจะใช้ท่อนเดียว แล้วก็ทีนี้มันรู้สึกสั้นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าไอตัวหน้ากว้างเขาน่าจะกว้างประมาณสัก 20 เซนนะคะเนี่ยค่ะ ก็เดินขึ้นพอดีเลยนะคะ เมื่อกี้แม่ก็ออกมาลองเดินดูแล้วนะคะ ก็ชอบนะคะ ก็ ขั้นสุดท้ายเนี่ยพอ วางขั้นสุดท้ายปุ๊บเนี่ยมันเลยดินขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เลยเอาดินที่ขุดออกมาเนี่ยมาถมคืนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะให้มันเป็นเรียบออกไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่ายังสามารถเป็นทางเดินได้ต่ออยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู จะขึ้นตรงบันไดใหม่ดีไหมก็ได้เนาะโอเค ขึ้นบันไดใหม่ละกัน <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เป็น ไม้หมอนเทียมนะคะ เป็น คล้ายๆเสมือนไม้จริงนิดนึงลายเขาก็โอเคนะ เหมือนไม้จริงอยู่ เนี่ยค่ะ ส่วนนี้ก็กำลังทำใหม่นะคะ ก็ยังต้นไม้ยังไม่ได้โตมากนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามองจากมุมนี้ก็สวยอยู่นะ มีฉากหลังเป็นบ้านนะคะ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอัปเดตสวนนี้นิดนึง เพราะว่าสวนนี้ก็เพิ่งปลูกดอกไม้ไปนะคะ เดี๋ยวขอไปเดินอัปเดตจากทางเข้าตรงด้านบนดีกว่า ก็ที่ต้องทำบันไดเพราะว่าแม่ขี้เกียจเดินอ้อม <laughs> เวลาเดินออกมาจากบ้านก็จะเดินขึ้นบันไดตรงนี้ ทุกทีเดี๋ยวมันเป็น slope เราต้องคอยดึงแขนแม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็มีบันไดแล้วจะได้เดินขึ้นเองได้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้กำแพงเฟื่องฟ้านะคะ เห็นโล่งๆอย่างนี้นะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ อาทิตย์หน้า นี่ค่ะ ดอกเล็กๆอย่างนี้ออกมาเต็มเลย ทุกอนูเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะแบบว่าเป็นสีม่วงแบบ ม่วงไปทั่วเลย นัดน่าจะตัดแต่งไปแล้วก็เนี่ยค่ะ ดอกใหม่กำลังพร้อมบานสะพรั่งเลย มีทุกที่ทุกตารางนิ้วเลยค่ะ เนี่ย กำลังจะออกเลย รอดูเลยค่ะ เราก็แบบคิดถึงกำแพงสีม่วงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ฉากหลังเป็นบ้านแล้วก็ชายนี่กำลังหาวอยู่ ก็ ด้านหลังตรงนี้ก็คือจะเป็นทิศตะวันตกนะคะพระอาทิตย์กำลังจะลับไปละก็จะย้อนแสงนิดนึง โอเค มาอัปเดตสวนนี้นิดหน่อยเพราะว่าคราวที่แล้วก็เพิ่งปลูกดอกไม้ใหม่ไปเนาะ อันนี้เป็นดอกไม้เก่านะคะ สวยมากพุดชมพู หรือเข็มอุณากันนะคะนี่ค่ะ ถ้าเทียบกับมือ เหี่ยวๆของเราเนี่ยแหละ <laughs> ใหญ่เนาะ คือช่อใหญ่มากและต้นเขาสูงมากด้วย ต้นนี้เรา น่าจะปักชำไว้บ้างแล้วนะนัด เราขอให้นัดช่วยปักชำไว้เพราะว่าเราชอบนะคะ ต้นนี้ชอบแดดจัดเลยทั้งวัน ตอนแรกเอาวางไว้ตรงนี้ก็คือเอาวางอีกแล้วชอบพูดว่าเอาวาง ตอนแรกปลูกไว้ตรงนี้คือแบบ เขาก็ พยายามจะแตกกิ่งก้านแล้วก็บังประตูนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็โดนตัดจนตอนนี้คือ เนี่ยค่ะ ก็ไม่ขวางประตูแล้ว ตอนแรกเขาแบบขวางออกมาอย่างเงี้ย จะเปิดประตูก็ลำบากนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นทรงใหม่ละ สวยละ แล้วก็นี่ค่ะ ก็ส่วนนี้นะคะที่เพิ่งปลูกดอกไม้ไป ก็ตอนนี้ก็โอเคตอนเย็น คือเมื่อกี้ตอนกลางวันอะดอกไม้ก็จะเหี่ยวนิดนึง ก็เลยต้องรอตอนเย็นให้เขาฟื้น จะได้ดูสวยสดชื่นนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็รอบๆขอบของสวนนี้ก็จะเป็นต้นชาฮกเกี้ยนนะคะ ที่เพิ่งปลูกใหม่ปีที่แล้วนะคะ น่าจะสัก4 เดือน 4 เดือนกว่าละ เนี่ย ตอนนี้ก็โตขึ้นแล้วนะคะ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กเลย ซื้อมาต้นละ4 บาท คือภูมิใจมาก <laughs> มีความอดทนในการรอนะคะ แล้วก็แบบว่า ถ้าซื้อมาปลูกต้นเล็กๆ ก็จะได้หลายต้นนิดนึง โอเค ไม่พูดมากพาเดินอัปเดตสวนดีกว่า ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นต้น หัวใจสีม่วง ซึ่งเอามาปักชำไว้นะคะ ดูสิคะน้องเขาผ่านการความร้อนมาทั้งวัน <laughs> ตรงนี้จะเป็นราชาวดีนะคะ สีขาวค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกนะคะ เดี๋ยวต้องรอให้เขาแบบว่ารากเดินดีก่อน ตอนนี้เขายังอาจจะยังปรับตัว ค่อยๆปรับตัวอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมี ไม่ใช่เข็มอะไรนะหญ้าแดงเม็กซิกันค่ะ อันนี้เอามาจากโซนอื่นของบ้านนะคะ เอามา แยกกอมานะคะ เริ่มจะเห็นแบบว่าใบใหม่เขาเริ่มแตกมาละเนี่ยค่ะ ใบใหม่จะเป็นใบเล็กๆสีเขียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะแดง รับกับ ผนังสีขาวเลย ตรงนี้จะเป็นกุหลาบพันปีนะคะ วันนั้นที่ซื้อมาพร้อมกันเนี่ยซื้อมา3สีเลย อันนี้จะเป็นสีโอรสนิดนึงนะคะ อันนี้ก็โดนแดดก็ กลีบไหม้เชีย แต่เขาก็โอเคนะคะ ชอบแดดนะคะ ตรงนี้จะเป็นสนหอมค่ะ นี่อันนี้ลงดินมาได้หลายวันแล้วนะคะ น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วแหละ นี่ค่ะ เพิ่งจะได้รับการรดน้ำแล้วก็ แดดรับไปแล้วนะคะ น้องก็สดชื่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะขาไก่ดำด่าง เราคิดว่าอยู่ตรงนี้ตอนแรกเขาน่าจะช็อก คือตอนแรกแบบมาปลูกได้แบบวันสองวันเนี่ยรู้สึกใบ เนี่ยค่ะเขาไหม้อย่างนี้เลยอะแต่ว่าก็จะแตกใบเนี่ยค่ะ เห็นไหม คือเหมือนโดนความร้อนเยอะเกินอะแต่ว่าเขาแตกใบใหม่มาแล้วนะ เขาก็ค่อยๆปรับตัวไปนะคะ ไอ้ข้างบนตรงนี้เห็นไหมใบหายหมดเลยใบน่าจะไหม้อะ แต่ก็ใบใหม่ก็มาแล้วเหมือนกัน แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็น อะไรนะผกากรองสีม่วง ซื้อมาพร้อมกันกับของเราที่สวนอังกฤษนะคะ เชียร์ให้แม่ซื้อแม่ก็โอเค ชอบสีม่วงอยู่ก็เลยซื้อด้วยนะคะ อันนี้ก็หวังว่าเดี๋ยวเขาจะคลุมเต็มตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นยี่โถค่ะ ยี่โถสีชมพู เห็นคนขายบอกเป็นยี่โถแคระนะต้นนี้จริงๆเราก็ไม่ค่อยชอบหรอกเพราะว่าคือเราชอบสีชอบดอกเขาแต่ว่าต้นนี้มันชอบมีหนอน <laughs> ต้องคอยดูหนอนด้วยค่ะ นี่ แต่ว่าสวนโซนนี้นกน่าจะเยอะถ้ามีหนอนนกน่าจะช่วยกินอยู่ แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรนะแย้มปีนัง ไหนที่ใครบอกว่า ดอกหอมขอดมอีก หอมจริงด้วย <laughs> แย้มปีนังค่ะดอกหอมมาก เห็นว่าเขาเลื้อยดุใช่ไหมคะเดี๋ยวรอดูก่อน นี่ใบเขาแบบว่าใบหนาดิ อันนี้จะเป็นต้น สีแดงต้นอะไรนะชบาด่างแดงนะคะตอนนี้เขาก็โดนย้ายมาใบใหม่เพิ่งจะเริ่มแตกมาละเนี่ยค่ะ แสดงว่าเขาเริ่มปรับตัวได้ละ มีเพลี้ยด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องตัดแต่ง <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเตยด่างนะคะอันนี้ก็แยกกอมา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบลูซาเวียค่ะ ตอนกลางวันน้องแอบเหี่ยวนะแต่ตอนนี้นี่สวยมากฟูเรียบร้อย เห็นแล้วชื่นใจ เพราะว่าตอนเลือกซื้อมาก็เลือกที่แบบยังไม่ค่อยบานไงก็มาบานที่บ้าน ด้านหน้าตรงนี้จะมีต้นเป็ดแดงอินโดนะคะซึ่งเอามาปักชำไว้ยังไม่ฟูเต็มที่แต่ว่าเนี่ยค่ะถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่าเขาเริ่มแตกใบใหม่มาละ ด้านหลัง ก็จะมีพวกชาฮกเกี้ยนนะคะชาบาไหมชาบาอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ แล้วก็เกล็ดแก้วนะคะ หญ้าแดงเม็กซิกัน ต้นส้มหลอดด่างส้มหลอดด่างนี่คือ ใบใหญ่มากอะต้นใหญ่ด้วย เพิ่งสังเกตว่าเขามีสีเหลืองที่ใบเขาด้วยเนาะ สวยดี ฝั่งนี้ก็จะมี ไม่ได้ปลูกยังไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มนะคะก็จะมีชาฮกเกี้ยนต้นเข็มแล้วก็จันผาค่ะ แล้วก็พวกนี้ก็ที่เอามาปักชำนะคะเดี๋ยวเราจะเดินมาตรงมุมนี้แล้วเดี๋ยวหันให้ดู นี่ อันนี้จะมี <laughs> ลีลาวดีใบสอน พอเข้าหน้าแล้งทีไรลีลาวดีแบบใบมันจะชอบไม่สวย นี่ค่ะ มุมนี้คือพอไม่มีแดดแล้วมันก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะตรงนี้จะเป็นต้นชบาด่างแดงเหมือนกันแล้วก็อันนี้จะมีต้น เฟื่องฟ้าอันนี้คือมีคนให้มาสีชมพูค่ะแล้วก็ให้มาแบบมันจะตายแล้วแล้วเราก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆตัดแต่งจนตอนนี้เขาเป็นพุ่มวงกลมละ น้องรอดละน้องแฮปปี้ละ อันนี้เป็นต้นใหม่นะคะต้นกระดุมใบเงิน ฉากหลังเป็นชงโคสวยมาก โอเคตรงกลางก็จะมีเกาะเล็กๆนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะที่ปลูกไปก็มีฟรุ้งฟริ้งนะคะเริ่ม ดอกเริ่มจะบานละ ตอนนี้ก็คือโซนนี้มันยังมีวัชพืชเยอะอยู่นะคะต้องค่อย ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆถอนหญ้าไปนะคะเพราะว่าเป็นสวนโซนใหม่นะคะ นี่ก็จะมีต้นไม้ที่ปลูกไปมีหลายสีมากเพราะว่าแม่ชอบเล่นไม้ใบ หลายสีนะคะตรงนี้จะมีอีกเกาะหนึ่งซึ่งมีต้นใบนาคแล้วก็สนแผง แล้วก็อันนี้เรา เอาต้นต้อยติ่งฝรั่งมาปักชำตรงนี้นะคะ ดอกเขาออกแล้วล่ะ ชูชันตั้งตรงสวยมากตอนเช้าจะบานสีม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกาบหอย กาบหอยและใบเขาจะด่างๆนิดนึง เนี่ยสวยดี เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย นี่ฉากหลังเป็นบ้านนะคะ อันนี้สาวชอบพูดผิดตลอดเลย สาวสันทราย แล้วเราก็จะเรียกเป็นอะไรสาวสันกำแพง <laughs> เนี่ยค่ะ ช่อดอกมาแล้ว แต่ว่าต้นหลังบ้านดอกมาแล้วนะคะ สวยมาก นี่เขาบานปีละครั้งเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาของเขา แล้วก็มุมนี้จะมีต้นที่ย้ายมานะคะ อาจูก้า เห็นกิ่งแห้งๆอย่างนี้ไม่ตายนะคะ มีใบเขียวเล็กๆก็เลยรอให้เขาฟื้นคืนชีพอยู่เนี่ยค่ะ ใบสีเขียวตรงเนี้ย แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นใบนาคที่แม่ซื้อมาใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเข็มแดงอะไรสักอย่างนี่แหละศรีลังกา แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นหญ้าน้ำพุ ซึ่งเราก็เขาขึ้นเองเหมือนกันจากสวนอังกฤษฝั่งโน้นนะคะ ก็เอามาปลูกฝั่งนี้ให้แม่นะคะ ตอนนี้หญ้าน้ำพุเริ่มที่จะออกดอกละที่ย้ายมานะคะ นี่ก็จะมีหงฟู่มี Happiness ค่ะ ดอกน่ารักมาก Happiness เพิ่งจะทยอยบาน เดี๋ยวถ้าเขาบานทั้งช่อเนี่ย น่ารักมากๆเลย แล้วก็มี3ต้นนะคะ Happiness ตรงนี้ ดูโล่งๆเลย เพราะว่าอันนี้คือดูดีขึ้นแล้วนะ เพราะว่านัดช่วยเคลียร์วัชพืชละ ตรงนี้จะมีต้นราชาวดีสีม่วง ซึ่งซื้อมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นต้นเล็กอยู่เดี๋ยวสักพักก็น่าจะโตแล้วค่ะ แล้วก็เล็บครุฑแมงมุมนะคะ แล้วก็ปากกากรองสีม่วงอีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เดซี่ สีขาว แม่ชอบสีขาว เลือกแต่สีขาวมาสวยมาก เดี๋ยวเขาจะโต เขาน่าจะชอบตรงนี้แหละ เพราะว่าแดดจัดมาก เดซี่เขาชอบแดดเนาะ นี่ ดูสิคะ น่ารักมาก นี่ยังบานไม่เต็มที่นะ เพราะว่าซื้อมาแต่เอาเลือกแต่ดอกตุ่มๆ ให้มาบานที่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีพวกหงฟู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นกระดุมใบเงิน นี่สีสวยมาก โอเคค่ะ วันนี้น่าจะมีเท่านี้แหละ มาอัปเดต ฉากหลังเป็นสวนอังกฤษของเรานะคะ ต้นชงโคใหญ่มาก นี่ค่ะ หันมาฝั่งนี้ สวนของแม่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ เริ่มเห็นแบบว่ามีดอกไม้มีอะไรก็แบบก็ยังชั่วหน่อยรู้สึกคุ้มค่าการลงแรงลงทุนกับต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ย้ายมาซื้อมาหลายปีก่อนโดนย้ายกลับมาไว้สวนนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นขอบของสวนเป็นต้นชาฮกเกี้ยนนะคะ เพราะว่าปลูกเหมือนกันฝั่งโน้นนะคะ กับฝั่งนี้ค่ะ นี่โอเคใกล้จะมืดละ วันนี้พาเดินดูหอมปากหอมคอ แล้วก็อ๋อ เข็มอุณากันแคระอีกหนึ่งต้น <laughs> ลืมบอกตรงนี้นะคะเผื่อใครสงสัย อันนี้เป็นทรง lollipop นะคะ แล้วก็จะมีต้น อะไรนะสนมังกร3ต้นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ signature ของแม่เลยชอบสนมังกร3ต้น เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้บันไดใหม่วันนี้นะคะ อุ้ยมีกุหลาบด้วย เมื่อกี้ตอนทำบันไดนี่ก็เกี่ยวแล้วเกี่ยวอีกอะกุหลาบ อันนี้ น้องชื่อ หนูชื่ออะไรนะลูกลืม <laughs> แคลมาแตงใช่เนี่ยค่ะ แคลมาแตงของเราเองไม่มีกลิ่นนะคะแต่ดอกสวยเป็นพวงเลย โอเคค่ะวันนี้เราโฟกัสที่สวนโซนใหม่ นี่ เสร็จละพาเดินดู สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ